คดีฉาวสะเทือนวงการผ้าเหลืองของสีกากอล์ฟยังคงมีเรื่องราวให้เราติดตามอย่างต่อเนื่องครับ ล่าสุดเจ้าหน้าที่ได้คุมตัวเธอไปฝากขังด้วยสีหน้าเคร่งเครียด พร้อมกับข้อหาหนักถึง 7 กระทง แต่ที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือ คดีนี้ได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ฝีที่ซุกซ่อนอยู่ในวงการสงฆ์และสำนักพุทธกำลังจะระเบิดออกมา เรามาดูข้อหาที่สีกากอล์ฟต้องเผชิญกันก่อนครับ มีทั้งสนับสนุนเจ้าหน้าที่ยักยอกทรัพย์ ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ สมคบกันฟอกเงิน รับของโจร และยังโดนกองปราบแจ้งเพิ่มอีก 3 ข้อหาคือ รีดเอาทรัพย์ทำให้เสื่อมเสียเสรีภาพและฉ้อโกง รวมทั้งหมด 7 ข้อหาที่เรียกได้ว่าอ่วมอรไทยเลยทีเดียว แต่จักรวาลของสีกากอล์ฟไม่ได้จบแค่ที่ตัวเธอครับ แต่มันได้สร้างแรงสั่นสะเทือนไปถึงสำนักพุทธอย่างจัง เมื่อผู้การเต่าหรือบิ๊กเต่าได้ออกมาอัดยับถึงการทำงานที่ผ่านมาว่า ไม่ค่อยให้ความร่วมมือ มีคนร้องเรียนอะไรไปก็มักจะปัดตกหมด เพราะมองว่าสำนักพุทธกับพระก็เป็นพวกเดียวกัน และที่สำคัญที่สุด บิ๊กเต่าได้ประกาศกร้าวว่า ฝีมันระเบิดแล้ว และเตรียมจะเปิดคดีใหม่ ซึ่งเป็นพระที่มีสมณศักดิ์สูงกว่าพระในคดีของสีกากอล์ฟอีก ซึ่งนั่นทำให้คนตีความกันไปต่างๆ นานาว่า ถ้าสูงกว่าระดับพระเทพก็เหลือแค่ชั้นสมเด็จพระพรหมและสมเด็จเท่านั้น แม้บิ๊กเต่าจะยังไม่เปิดเผยว่าเป็นใคร แต่ก็ได้ให้คำใบ้ไว้ว่า มีคนมาร้องเรียนแล้วว่าพระชั้นผู้ใหญ่รูปนี้กระทำผิดถึงขั้นต้องอาบัติปาราชิกหรือต้องจับสึก และถ้าเปิดชื่อมาทุกคนต้องตะลึง เพราะเป็นพระที่มีชื่อเสียงที่ทุกคนรู้จักดี แต่ย้ำว่าข้อมูลนี้ไม่เชื่อมโยงกับคดีของสีกากอล์ฟ จากแรงกดดันนี้เองทำให้รัฐมนตรีสุชาติในฐานะผู้กำกับดูแลสำนักพุทธต้องลงมามอบนโยบายให้มีการสังคายนาครั้งใหญ่ ทั้งการแก้ไขพรบสงฆ์เพื่อเพิ่มโทษ การจัดระเบียบทรัพย์สินวัด และการกำหนดคุณสมบัติไวยาวัจกร พร้อมกับขีดเส้นตายให้เวลา 3 เดือนในการประเมินผลงานผอ.สำนักพุทธทุกพื้นที่ แต่สิ่งที่น่าตกใจคือสำนักพุทธได้ออกมายอมรับเองครับว่า ที่ผ่านมาไม่มีข้อมูลของไวยาวัจกรวัดแต่ละแห่งเลย ไม่รู้ว่าใครเป็นคนดูแลจัดการทรัพย์สินของวัดทั่วประเทศ ซึ่งนี่คือช่องโหว่ขนาดใหญ่ที่ทำให้เกิดปัญหาการทุจริตและการยักยอกเงินวัดที่เรื้อรังมาอย่างยาวนาน และแน่นอนครับ เมื่อมีเรื่องฉาวในวงการสงฆ์คนที่จะไม่ออกมาแสดงความเห็นไม่ได้เลยก็คือ คุณแพรรี่ไพรวรรณซึ่งก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความในสไตล์เดิมที่ดุเดือดเผ็ดมัน โดยเปรียบเทียบกับกรณีของตัวเองในอดีต คุณแพรรี่โพสต์ในทำนองว่า ที่กับตัวเองนี่ขยันส่งจดหมายมาขู่ พอขู่ไม่ได้ก็ไปรังแกพระดีๆ แต่ที่กับพระผู้ใหญ่กับขวนขวายช่วยเหลือปกปิดความชั่ว พร้อมกับคอมเมนต์ใต้โพสต์ว่า ยอมสึกมาด่าพวกดีกว่า และตายวันไหนจะส่งพวงหรีดสีชมพูไปถึงศาลา ซึ่งสะท้อนความรู้สึกอัดอั้นและความสองมาตรฐานที่เธอเคยเผชิญมา เรื่องราวทั้งหมดนี้จึงเป็นบทพิสูจน์ครั้งสำคัญของวงการพุทธศาสนาในประเทศไทยครับ ว่าจะสามารถปฏิรูปและสังคายนาตัวเองเพื่อขจัดอลัชชีที่แฝงตัวอยู่ได้หรือไม่ และจะสามารถสร้างมาตรฐานเดียวกันในการตรวจสอบอย่างโปร่งใสตามที่สังคมเรียกร้องได้หรือเปล่า นี่คือมหากาพย์ข่าวพระเหลืองที่เราต้องตามติดกันอย่างไม่กระพริบตาครับ หากคุณชอบการวิเคราะห์ข่าวที่เข้มข้นและเจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องตามกระแส podcast ของเราไว้ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวสำคัญสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ